สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต Isuzu Mu-X The Next Peak พีคตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างในแต่ละรุ่นมาดูกันเลย รุ่น ULTIMATE กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ให้ภาพคมชัดแบบ สาม ดี เพิ่มความมั่นใจในทุกมุมมอง ช่วงล่างใหม่แบบ STIFF FLEX รุ่น ELEGANT มี Paddle Shift กระจกหน้า IR Cut กล้องคู่หน้า Stereo Camera ระบบ ADAS ใหม่ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ช่วงล่างใหม่แบบ STIFF FLEX เช่นกัน รุ่น Active ที่เพิ่มมาให้เยอะสุดคุ้มมาก ๆ เลย ช่วงล่างใหม่แบบ STIFF FLEX เช่นกัน จอ MID สี่จุดสอง นิ้ว ปุ่มปรับเสียงที่พวงมาลัย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ มี Paddle Shift กระจกหน้า IR Cut กล้องคู่หน้า Stereo Camera ระบบ ADAS ใหม่ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ในรุ่นของ RS ช่วงล่างใหม่โช้คอัพ STIFF FLEX นุ่มนวลมั่นใจในทุกๆโค้งค่ะ ขุมพลังใหม่เลือกได้ทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force และ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด Lineartronic ตอบสนองทันใจทุกจังหวะ สามารถมาทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่ ISUZU EASTERN ทุกสาขา